สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Together เรื่องราวของทิมและมิลลี่ คู่รักที่คบหากันมานานหลายปี พวกเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ย่านชนบทแห่งหนึ่ง เพื่อจะสานสัมพันธ์ของกันและกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งทิมและมิลลี่กลับเผชิญเข้ากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่ทำให้พวกเขาใกล้ชิดจนไม่อาจแยกจากกันได้ ปี สองพันยี่สิบห้า นับเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีภาพยนตร์สยองขวัญดีๆเข้าฉายมากมาย ทั้งในฝั่ง mainstream กับภาพยนตร์สยองขวัญที่เน้นขายความบันเทิงแบบเต็มขั้น และภาพยนตร์สยองขวัญประเภท Elevated Horror หรือภาพยนตร์สยองขวัญที่สอดแทรกประเด็นต่างๆ ให้ผู้ชมเนี่ยได้ขบคิดหลังจากหนังจบลงเช่นกันนะครับ ซึ่งหากดูจากหน้าหนังแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง Together น่าจะตั้งตัวอยู่ตรงกลางระหว่างความสยองขวัญทั้งสองประเภท โดยได้สองนักแสดงอย่าง dave franco และ alison brie ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาจริงๆมาแสดงร่วมกันนะครับ โดยก่อนการฉายรอบสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ ภาพยนตร์เรื่อง Together เนี่ยมีการจัดฉายรอบพิเศษไปแล้วประมาณ สองถึงสาม รอบ ซึ่งกระแสจากเหล่านักวิจารณ์ในประเทศไทยที่ได้รับชมรอบพิเศษเนี่ยต่างก็พร้อมกันเทใจและก็มอบคำชมให้กับตัวหนังอย่างล้นหลาม นั่นจึงทำให้ผมเฝ้ารอที่จะได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Together อย่างใจจดใจจ่อนะครับ ซึ่งหลังจากได้รับชมจบ ผมก็เข้าใจได้ในทันทีครับว่ากระแสนิยมและคำวิจารณ์เชิงบวกของตัวหนังนั้นมันได้มาแบบมีเหตุผล และผมก็สามารถพูดได้เต็มปากครับว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีในการรับชมมันครับ สิ่งที่แข็งแรงที่สุดของภาพยนตร์ก็คือไอเดียตั้งต้นและคอนเซปต์อันชาญฉลาดของมันครับ โดย Together ได้หยิบเอาความสัมพันธ์ ความรัก และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาเป็นวัตถุดิบหลัก ก่อนที่จะเปลี่ยนช่องว่างและความใกล้ชิดของตัวละคร ให้กลายเป็นความสยองขวัญขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันตั้งมั่นอยู่บนวิธีคิดต่อความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน ด้านหนึ่งคือการบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคู่รักควรจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของกันและกัน และควรจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือความคิดที่ขัดแย้ง ว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีนั้นควรจะมีช่องว่างให้ได้หายใจ และเราทุกคนต่างเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง จึงไม่แปลกครับที่ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยตัวหนังจะเต็มไปด้วยสิ่งละอันพละน้อยของปัญหาชีวิตคู่ อาทิเช่น การมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน มีเวลาว่างไม่ตรงกัน มีความฝันในชีวิตไม่เหมือนกัน หรือกระทั่งความห่างเหินของการมีเพศสัมพันธ์ ไปจนถึงเรื่องที่ใหญ่กว่าอย่างการตั้งคำถามต่อความรักของตัวละคร ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขายังรักกันอยู่เหมือนเดิม หรือจริงๆแล้วพวกเขาแค่อยู่ด้วยกันเพราะความเคยชิน และต่างก็ไม่กล้าจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุผลที่ไม่อาจจะหาคำตอบได้ โดยแกนหลักของเรื่องก็คือ การพาตัวละครไปหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดให้กับความสัมพันธ์ของพวกเขา ผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายเหนือธรรมชาติที่ตัวหนังมอบให้นั่นเองครับ โดยภายใต้ความสยองขวัญอันน่าสะอิดสะเอียน ตัวหนังไม่เพียงแต่พาผู้ชมไปค้นพบคำตอบของตัวละครเท่านั้น หากแต่ยังชักชวนให้ผู้ชมตามหาคำตอบในความสัมพันธ์ส่วนตัวของตัวเองด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ชมบางท่านก็อาจจะเลือกคำตอบเดียวกันกับตัวละครในตอนจบ แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะเลือกคำตอบที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจน เพราะทุกความสัมพันธ์ล้วนแล้วแต่ต้องตามหาคำตอบที่ดีที่สุดของตัวมันเองครับ ขณะที่ความบันเทิงในภาพรวม ตัวหนังไม่ได้มุ่งเน้นในการสร้างความสยองขวัญอย่างเอาเป็นเอาตาย ดังนั้นใครที่เห็นภาพยนตร์เนี่ยโฆษณาว่าเป็นผลงานที่ขายความ body horror ผมบอกตรงๆว่าอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างนะครับ เนื่องจากตัวหนังไม่ได้มอบความหวาดเสียว หรือว่าต้องปิดตาดูระหว่างการรับชมขนาดนั้น ในทางกลับกัน ภาพที่แสดงออกมาบนจอเนี่ยมักจะเป็นอากัปกิริยาและความรู้สึกของตัวละครมากกว่า ซึ่งตัวหนังเรียกร้องให้ผู้ชม จินตนาการภาพอันชวนสยดสยองขึ้นมาด้วยตัวเองครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังมีการสอดแทรกมุกตลกเอาไว้ในเรื่องอยู่เป็นระยะ เพื่อจะคอยเบรกอารมณ์ไม่ให้การรับชมนั้นมันตึงเครียดเกินไป จึงกล่าวได้ครับว่า Together เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เรียกร้องการแสดงของนักแสดงเป็นอย่างมาก ซึ่งสองนักแสดงนำอย่าง dave franco และก็ alison brie ก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆให้กับตัวละครได้อย่างสมจริงและก็เป็นธรรมชาตินะครับ การแสดงของ dave franco มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างตัวละครให้มีเลือดเนื้อ การเป็นนักดนตรีผู้ไล่ตามความฝัน ซึ่งค่อยๆลดทอนความหวังในการประสบความสำเร็จของตัวเองลงเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นคนอมทุกข์และไม่สามารถเติมความหวานให้กับคนรักได้ ซึ่ง dave franco เนี่ยได้ทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความเย็นชา และสภาพจิตใจอันไม่แน่นอนของตัวละครได้เป็นอย่างดีครับ ขณะที่ alison brie ก็สามารถแสดงออกถึงความสับสนของตัวละครได้อย่างน่าเชื่อถือ กับการเป็นคนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อความสบายใจของคนรัก และการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ยังอยู่ในสถานะที่ดี จนบางครั้งก็ลืมความต้องการที่แท้จริงของตัวเธอเองครับ นอกจากนี้การที่ทั้ง dave franco และก็ alison brie นั้นเป็นคู่สามีภรรยากันจริงๆ มันยังทำให้ฉากร่วมรักของภาพยนตร์นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ และแสดงออกถึงความปรารถนาที่ตัวละครทั้งคู่มีต่อกันอย่างรุนแรง ซึ่งมันตอบโจทย์ทุกข้อที่ตัวหนังต้องการอย่างแท้จริงครับ อย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่อง Together ก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกเสียดายอยู่บ้างเหมือนกันครับ โดยหลักคือการปูเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ แต่กลับไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ประการแรกก็คืออาการป่วยทางจิตของตัวละคร โดยตัวละครอย่างทิมนั้นถูกออกแบบให้เป็นโรควิตกกังวล จนถึงขั้นมีอาการแพนิคในบางครั้ง นอกจากนี้เขายังนอนฝันร้ายเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของครอบครัวอยู่เป็นประจำด้วยนะครับ โดยตัวหนังมีการโยนเบาะแสเอาไว้นะครับว่า อาการทางจิตนั้นมันสามารถส่งต่อทางพันธุกรรมได้ นั่นจึงทำให้ทิมเนี่ยมีโอกาสที่จะทำอะไรผิดแปลกและก็อันตรายต่อคู่ชีวิตของตัวเอง แต่จนแล้วจนรอด ตัวหนังก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเงื่อนไขดังกล่าวเท่าที่ควรครับ ทั้งในเชิงของการสร้างความงุนงงสงสัยให้กับปริศนาในเรื่อง รวมไปถึงการใช้อาการป่วยนี้เพื่อจะสำรวจรอยแผลของความสัมพันธ์ของตัวละครครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังเลือกสร้างตรรกะเหตุผลอันแปลกประหลาดให้กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของตัวละคร อย่างการกินยาคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งจะสามารถช่วยชะลอการตัวติดกันของพวกเขาได้ แม้มันจะนำมาซึ่งหนึ่งในฉากที่สนุกที่สุดของเรื่อง แต่หากเราพิจารณาจากความหมายที่ตัวหนังต้องการจะบอกเล่าเนี่ย มันนับเป็นความย้อนแย้งและแปลกประหลาดเกินกว่าจะเชื่อถือได้นะครับ ประการต่อมาก็คือ การที่ตัวหนังสามารถทำได้ดีในการสร้างความอยากรู้อยากเห็นให้กับผู้ชม แต่ในการเฉลยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันกลับสามารถคาดเดาได้อย่างง่ายดายจนผมรู้สึกเสียดายกับชั้นเชิงในการหลอกล่อ และการเก็บงำความลับในช่วงสององก์แรกของภาพยนตร์มากๆเลยนะครับ ประการสุดท้าย โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าองก์ที่สามของตัวหนังเนี่ยมันเบาเกินไปสักหน่อยครับ กล่าวคือตลอดช่วงสององก์แรกของเรื่อง ตัวหนังพยายามเก็บไม้ตายของตัวเองเอาไว้ และปล่อยให้ผู้ชมเนี่ยเห็นมันเพียงแค่วับวับแวมแวมเท่านั้น ซึ่งนั่นกลายเป็นการสร้างความคาดหวังครับว่า องก์สุดท้ายของตัวหนังเนี่ยจะต้องเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งอย่างสุดโต่งแน่นอน หากแต่ความเป็นจริงแล้วมันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น แม้ว่าบทสรุปที่ตัวหนังมอบให้ มันจะเป็นบทสรุปที่ทั้งชวนช็อก และก็สามารถขมวดประเด็นของเรื่องราวได้อย่างหมดจดนะครับ แต่หากว่ากันเฉพาะเรื่องความบันเทิงเนี่ย ผมอยากให้ตัวหนังมันเป็นมากกว่านี้สักหน่อยครับ สุดท้ายนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Together คือผลงานที่แข็งแรงด้วยคอนเซปต์และก็ไอเดียตั้งต้นของมัน ซึ่งก็คือการหยิบเอาความรักและการใช้ชีวิตร่วมกัน มาเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างความสยองขวัญ เพื่อมุ่งเน้นหาคำตอบของความสัมพันธ์อันซับซ้อนของตัวละคร โดยในภาพรวมนั้น Together ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่รับชมยาก หรือว่าจำเป็นต้องอาศัยการตีความมากมายนัก ในทางกลับกัน ทุกอย่างของตัวหนังค่อนข้างจะตรงไปตรงมา และไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยซ้ำไปนะครับ จุดแข็งในแง่ของความสยองขวัญนั้นอยู่ที่การสร้างความ body horror ที่แม้ว่าอาจจะน้อยและยังไม่สาแก่ใจคอหนังสยองขวัญมากนัก แต่ภายใต้ความวิปลาสผิดมนุษย์มนา ตัวหนังก็ได้ชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของตัวเอง และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคำตอบของผู้ชมทุกท่านเนี่ยมันจะต้องออกมาไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Together ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีย่อมตั้งอยู่บนความรักและความเข้าใจ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างไมเคิลแชงส์ได้เปิดเผยเอาไว้นะครับว่าแรงบันดาลใจของภาพยนตร์เรื่อง Together มันมาจากความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งของตัวเขาเองครับ โดยระหว่างที่เขาเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ไมเคิลแชงส์สานสัมพันธ์กับคนรักมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว และมันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างเป็นจริงเป็นจังครับ นั่นจึงทำให้เขาค้นพบครับว่า เขากับคนรักนั้นมีชีวิตที่ใกล้เคียงกันมากๆ พวกเขาชอบกินอาหารแบบเดียวกัน ชอบฟังเพลงแนวเดียวกัน รวมไปถึงยังมีเพื่อนคนเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ จนหลายต่อหลายครั้งที่ไมเคิลแชงส์คิดว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเหมือนใช้ชีวิตเดียวกันมาโดยตลอด นั่นจึงกลายมาเป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่อง Together ซึ่งว่าด้วยความน่าสะพรึงกลัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากการเริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกับคนรักอย่างเป็นจริงเป็นจัง จนเมื่อความรักและคำสัญญาได้แปรเปลี่ยนมาเป็นพันธะผูกพัน ซึ่งก็ไม่ได้ผูกพันกันแค่ความรู้สึกทางใจเท่านั้น หากแต่ยังรวมถึงแรงดึงดูดทางกายภาพ ที่ต้องการหลอมรวมทั้งสองร่างให้กลายเป็นคนเดียวกันโดยสมบูรณ์ครับ ตัวละครนำอย่างทิมและก็มิลลี่ ต่างก็ต้องตามหาคำตอบของตัวเองครับว่า พวกเขาทั้งคู่นั้นยังรักกันเหมือนวันแรก หรือเพียงแค่คุ้นชินในการมีอีกฝ่ายอยู่ในชีวิตกันแน่ จากระยะเวลากว่า สิบ ปีที่อยู่ด้วยกัน ทั้งทิมและมิลลี่ ได้ก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางความสัมพันธ์ของตัวพวกเขาเอง เมื่อพวกเขาเริ่มเกิดความลังเลสงสัยนะครับว่า สิ่งที่ยึดโยงให้พวกเขายังคงอยู่ด้วยกันในฐานะคนรัก มันอาจจะไม่ใช่ความรักอีกต่อไปแล้วครับ หากแต่มันคือความหวาดกลัวที่จะต้องยุติความสัมพันธ์นี้ลง และต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังโดยปราศจากอีกฝ่าย ในขณะเดียวกัน การตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างเต็มตัว มันก็เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมายนะครับ เนื่องจากการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์นั้น มันแตกต่างจากการเจอกันแค่ช่วงวันหยุดอย่างสิ้นเชิง และหากจะนิยามการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นบททดสอบของชีวิตคู่เนี่ย มันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดนักครับ เนื่องจากการอยู่ร่วมกันนั้น มักจะท้าทายจิตสำนึกของคู่รักอยู่แทบจะตลอดเวลาครับว่า เราจะสามารถละทิ้งบางส่วนของตัวเราเอง เพื่อการอยู่ร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหน หากเป็นประเภทยอมหักไม่ยอมงอ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเต็มไปด้วยความกระด้างกระเดือง และก็มีเรื่องให้ทะเลาะตบตีกันไม่เว้นแต่ละวัน หากแต่เป็นประเภทยอมมากจนเกินไป มันก็อาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียตัวตน และการให้ความสำคัญกับความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป จนทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนความรัก หากแต่เป็นความต้องการการยอมรับจากอีกฝ่ายที่มากเกินไป จนกลายมาเป็นความสัมพันธ์อันเป็นพิษในท้ายที่สุดครับ การหลอมรวมร่างกายของคนสองคนให้เป็นร่างเดียวกัน จึงมีสถานะไม่ต่างจากการแต่งงาน เมื่อความลับของตัวหนังได้เปิดเผยออกมาในช่วงองค์สุดท้าย ผู้ชมจึงได้รู้ถึงที่มาของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเรื่อง ซึ่งก็คือการจัดพิธีการแต่งงานประหลาดในโบสถ์เล็กๆกลางป่าของกลุ่มลัทธิลึกลับ โดยหลังจากผ่านพิธีแต่งงานแล้ว คู่รักทั้งสองคนจำต้องผสานร่างกายเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งความหมายดังกล่าวเนี่ยมันก็สอดรับกับการขอแต่งงานกันระหว่างมิลลี่กับทิมอย่างลงตัวนะครับ ในช่วงต้นเรื่องมิลลี่ได้ทำการขอทิมแต่งงาน แต่ด้วยความไม่แน่ใจปนกับความตื่นตระหนกทำให้ทิมเนี่ยไม่ได้ตอบรับคำขอของมิลลี่ในทันที แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายร่วมกัน ทิมตัดสินใจขอมิลลี่แต่งงานด้วยตัวเขาเองในช่วงองค์สุดท้าย นอกจากนี้ทั้งคู่เนี่ยยังอาสาที่จะสละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นรอดพ้นจากอันตรายอีกด้วย ทุกอย่างจึงทำให้สมการของการผสานร่าง หรืออีกนัยหนึ่งก็คือการแต่งงานนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ครับ นั่นคือการที่พวกเขาทั้งคู่ได้ค้นพบแล้วครับว่า ตนเองมีความรักให้กับคู่ครองอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ และมีความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างถ่องแท้ทำให้การผสานร่างของทั้งสองคนนั้น มันเกิดขึ้นได้โดยสมบูรณ์ในฉากสุดท้ายของเรื่องนั่นเองครับ แต่ถึงกระนั้นตัวหนังก็ไม่ได้ยึดเอาเรื่องราวของทิมและก็มิลลี่เนี่ยมาเป็นสัจธรรมของเรื่องเพียงอย่างเดียว พร้อมทั้งยังแสดงให้เห็นถึงการแต่งงานอันล้มเหลว ผ่านเรื่องราวของไซมอนและก็เคอรี่ คู่รักที่หายตัวไปตั้งแต่ต้นเรื่อง ซึ่งแม้จะไม่ได้อธิบายถึงเหตุผลอย่างแน่ชัด แต่มันก็นับเป็นการบอกกับผู้ชมครับว่า ความสัมพันธ์แต่ละคู่นั้นมีนิยามที่แตกต่างกันออกไป และไม่มีทฤษฎีไหนที่ถูกต้องที่สุด เพราะคู่รักบางคู่อาจจะเลิกรากันเพราะต่างก็ให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันเยอะเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน คู่รักบางคู่ก็สามารถเลิกรากันได้ เพราะไม่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่แน่ชัดและทำให้ทุกความสัมพันธ์นั้นสามารถพัฒนาต่อไปได้ ก็คือความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ